シャル、カーディナル、そして友情から預かったこの命を、俺は君につなぐ。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้จะมา ปะ เอ่อแง่มันมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับก็เราจะมาบอกในส่วน เอ่อตั้งแต่เมื่อวาน เอ้ยวันเสาร์ดิวันเสาร์ตอนสี่ทุ่มมันได้แจกตัวละคร นะฮะก็จะเป็นตัวนี้นั่นเอง แครีครับ ก็จะเป็นโรเนียเป็นรูปหมานั่นเองนะฮะสำหรับดาบของมันก็เป็นดาบกระดูกของหมาอยู่แล้วนะอ่า เราก็ได้ตามอีเวนท์ที่เป็นประจำวันนั่นแหละอ่า ก็ถามว่ามันดีไหมก็ มันกากอะ <laughs> damage ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหนึ่งหมื่นอะมันกากอะเออก็ ในส่วนนี้ผมก็ไม่ได้พูดอะไรกัน อะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันแจกตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ เมื่อวานชัดเจนเลยนะฮะ วันแรกใครได้ก็เยี่ยมแล้วฮะเอออันนี้ผม ถึงวันที่สองแล้วผมได้ตั้งแต่วันแรกเลยเออ <laughs> ดีใจมากได้สุนัขมา
禁忌目録には書いてないけど、大切な精神。
นี่
自分の中の正義ってことですよね。
เสียงอ้ามีความสุขนะฮะแล้วก็ไปดู mission กันดีกว่า ไม่มี mission โอเคสำหรับอีเวนต์นี้ก็ง่ายๆ เราไปดู quest กันดีกว่า <coughs> ก็ตัวละคร แบบว่า เมื่อวานมันก็มาวันนี้มันก็มาอีกอะ เป็นตัวธาตุมืดนะฮะเป็นตัวเด็กผู้หญิงนะฮะหรือว่าเด็กเปรย์ก็ได้ <laughs> เด็กเปรย์งั้นหรือ แล้วนี่ครับเริ่มจากอีเวนต์นี้ก่อนอีเวนต์นี้มัน กำลังจะมาในอีกไม่ช้านะฮะก็เมื่อมาพรุ่งนี้ นะฮะ มาพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสามนะก็ผมไปดูมาละมันมีการว่ามี อย่างนี้อ่ะประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงนะเออขอโทษครับกดผิดครับ ก็ไม่รู้อีเวนต์แบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ รอได้นะมันมี wave หนึ่งกับ wave สองนะแสดงว่ามันต้องมี wave แรกก่อนคราวนี้จะไป wave สอง มันจะมีการแจกพวกวัตถุ ด้วยนะไอ้เหี้ยสุดยอด นี่ wave แรกเราต้องใช้ดาบคู่กับหอกหรือดาบเดียวกับปืนกลนะฮะ wave ที่สองเราต้องใช้เรเปียร์กับธนูกับหรือ หรือ ดาบสั้นกับ ดาบดาบปกติดาบเดียวอ่า ประมาณนี้แล้ว damage จะได้เพิ่มสูงสุดนะฮะ นี่ก็ใครอยากอ่านก็อ่านไปนะแต่ผมไม่อ่าน อีเวนต์ต่อไปก็เป็นอีเวนต์ตัวแจกตัวละครต้องเล่นตามปกติอยู่แล้ว แล้วก็อัพเป็นตัวละคร ห้าดาวเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ก็คือไอ้นี่เอง ชื่อกิฟอัพ เนอร์วี่เหรอชื่อเนอร์วี่เหรอ นี่นะฮะเป็นตัวละคร เรเปียนะฮะ เรเปียอีกแล้ว ไอ้ขาที่แล้วก็ อยู่นะเรเปียไอ้นี่ก็เรเปียไอ้สัตว์ นี่ฮะก็จะมีการอัพเป็นห้าดาวได้นะฮะ มันก็จะเป็นตาม quest ของมันโง่ๆนะก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันดีกว่านะ อืม ผมรู้สึกว่ามันอาจจะ ถามว่ามันดีไหมตัวละครไอ้พวกแบบเนี้ยผมว่ามันก็ดีนะแจกตัวละครเลยอะแบบว่าสุดยอดมาก มันก็แจกตัวละครให้ตามอัธยาศัยนะ เหมือนรู้สึกรู้สึกว่าช่วงนี้มันให้แจกเพชรกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมนะ เออยิ่งมีเพชรก็ยิ่งดีอะแม่งกูเกลือตลอดเลยตอนเนี้ย อืม เรามาดูส่วนด้านของอีเวนต์ดีกว่า นี่ฮะมาแล้วฮะยูนะก็ตายไปแล้วนะ <laughs> โอเคนะก็แหละเออแล้วเออจริงด้วย <coughs> สำหรับ ranking เป็นไงบ้างครับ ranking <laughs> แม่งยากครับ <laughs> ยากชิบหายครับไม่มีธาตุมีธาตุลมก็จริงแต่ว่าไม่มันรับไม่ได้อะ ยังอัพวิโวไม่ได้โอเค นี่ ใครเล่นอันนี้จบยังครับ ก็ ใครอยากปั๊มอะไรก็ ปั๊มเลยนะตอนนี้ผมก็จะปั๊มอันนี้ฮะทำให้โลเนียของผมเป็นเลเวลเก้าสิบห้าขาดอีกหนึ่งอันแต่ว่า มันหายไปไหน <laughs> โอ้โหมันเป็นเนื้อเรื่องว่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเนื้อเรื่องถึงไอ้ตรง ขอบสีแดงนะฮะเล่นให้จบเลยก็ได้เพราะว่าผมเล่นโซโล่อยู่ละมันเป็นธาตุมืดนะโอเคเดี๋ยวเราจะเล่นให้ถึง เลเวลสามสิบก่อนแล้วกันห้าสิบดีกว่าจะได้ง่ายๆ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ โอเคฮะก็ เราก็เล่น มาตั้งแต่แรกถึง นี่นะฮะก็สรุปคือบอส บอสเอาตัวละครตัวนี้เป็นธาตุแสงนะฮะเราก็ต้องตัวละครธาตุมืดไปแต่ผมมีแค่ตัวเดียว ตัวเดียวนี่เอาไปไหมผมผมคิดว่านะ อืมเอาไปดีกว่า เพราะว่ามันจะได้แบบว่าโบนัสเพิ่มด้วยไงเดี๋ยวผมเอาคนหัวไปหนึ่ง ผมขอตัวแท้งแล้วกันเอาแท้งไป ถามว่าตัวตัว มืดไปทำไมอะก็มืดก็แทรกไม่เข้าคู่ไม่คู่ควรกันใช่ป่ะล่ะแล้ว แล้วไงวะ เออมัน ไม่เท่าเทียมกันอะแล้วแบบว่าไฟกันอะแบบว่าไม่ไม่รู้จุดหมายอะ ต้องมีเรื่องกันอะ เออ ก็อย่างงั้นงั้นน่ะแหละนะ เราจะมาดูข้อมูลพร้อมก่อนเพราะว่าเพื่ออะไรผิดบ้าไปเปล่า ฟังเสียงก่อนไปครับ
シャーロット、カーニバル、
อืม
そして友情から預かったこの命を
อ่า
俺は君につなぐ。
อ่าคีโตะโหแล้วฮะตอนนี้ ก็ตอนแรกจะเจอแบบว่า พวกกากาก่อน ผมแนะนำก็คือให้เก็บ combo ให้เยอะที่สุดนะฮะ เพราะ combo ก็เกี่ยวการแบบว่า damage เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นด้วยฮะสิบก็คือเพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์ถ้ายี่สิบก็ก็คือเพิ่มสิบ damage ถ้าใครสังเกตตรงตรงนี้นะ ตรงตรงเนี้ยมันจะมีบอกว่า damage สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยสิบเปอร์เซ็นต์นะ damage สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องสงสัยภาพผมแบบกากๆนะ เพราะว่าปรับให้มันลื่นที่สุด เพราะว่า ไอ้เหี้ยมึง <laughs> จะว่ากันเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> ดู มาถึงมันจะปะมันก็เหมือนเดิมครับ ปาดครับปาด ปาดอีกแล้ว เนี่ยโดนเนี่ยชิบหาย ชิบหาย ชิบหาย มา เนี่ยฮะ โบนัสจะเพิ่มขึ้นนะ ในการแบบว่าเล่นตัวละครธนมือกับธาตุแสง อ่า อะไร เฮ้ยทำไมมี skill เดียววะหนึ่งสองสามสามเอาคิดตัวท้ายมือให้ตายก่อนแล้วกัน เอ้ยไม่ต้องตายก็ได้แบบว่าใช้ให้ไรประโยชน์ อุ้ย แทง แทงไม่ช่วยอะไรเลย อุ้ยไม่น่าบล็อกเลย จะแตกแล้ว โอเค แพรรี่ก่อนเราก็ไปทีขั้นเออแม่งเลยเออไอสัตว์ ยากนะเว้ย แต่ตามจริงอะผมก็คิดว่ามันควรเอามา แต่ผมเปลี่ยนใจละสำหรับใครที่มีหกดาวประมาณสองสองสองสามตัวก็เอาลงมาเหอะ เพราะว่า เอ่อไดเมจะโบนัสด้วยไง ของธาตุมืดนะฮะ ถ้าใส่กับธาตุมืด บอกคำเดียวคือเซียนไดเมจพร้อมกันแน่นอน เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนก่อน อันนี้แค่บอกเฉยๆสำหรับใครที่แบบว่ามีตัวละครธาตุมืดเพียงแค่ตัวเดียวนะ อืม แยกอารมณ์ก็เชิญเลย จะได้ตายง่ายๆ โอเคเรียบร้อย ก็คือจะมีเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ ก็สำหรับผมแล้วก็อาจจะเล่นก็ได้นะแบบโซโล่ อันนี้คือช่องดากอนดากอนเก้าเก้าทีวี <laughs> ไม่ใช่แหละ โอเค เราตัวละครไปเดียที่เอาไปนี่คือหนึ่งเลยเพราะว่า เอาไป support เฉยๆแต่ความคิดผมนะ ไม่ได้ว่า <laughs> สำหรับใครที่แบบเครื่องลื่นๆก็จะเอามาเลยก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่ว่าหรอก แต่ว่าพอเอามาทีไรแรกทุกที เล่นโซโล่จะดีกว่า ไอ้สัตว์เร็วเกิน อุ๊ย หืม เวลาเกือบไม่ เวลาเกือบหมดนะ ก็คือผมจะเก็บคอมโบให้เยอะที่สุดที่ผมจะทำได้ คราวนี้จะไปไฟท์กับไอ้ไอ้นางกระแท โอเค ใช้ได้สองครั้ง โอเค อืม เนี่ยปัญหา เข้าไปไฟเลย เดี๋ยวก็นั่นหลุดอีก โอ้ พระเจ้า อันเนี้ย ไอ้เลวเอ้ย หลุดก่อนก่อน ก็คือผมจะใช้ดาบคู่เป็นตัวหลักก่อนเลย เพราะว่า หนึ่ง เล่นดาบ เล่นดาบเดียวไม่เป็นครับ <laughs> เล่นดาบเดียวแล้วมันจะ ไอ้ อ้าว โอ้ย ชิบหายละ เนี่ยแหละปัญหาที่ผมเกลียดที่สุด เนี่ยปัญหาที่ผมเกลียด ไอสัตว์เอ้ย มันน่าจะจบยากว่ะ ต้องเก็บคอมโบให้ได้อะ เก็บคอมโบไม่ได้ก็ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ <coughs> ก็แค่เล่นเล่นแค่เลเวลร้อยก็พอนะ เดี๋ยวต้องดูว่าพวกผมเล่นแบบโซโล่ได้ไหม แล้วเห็นอาร์บอกว่าจะอัพที่ไหนก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ด่านเนี้ย มันเป็นด่านเฉพาะของตัวละครที่เราได้มา เราก็ต้องเล่นด่านนั้นจนกว่ามันจะอัพเต็ม นะฮะ ไม่ใช่ว่าไอ้ที่เราหินได้มา ไอ้หินพวกเขียวแดงเหลืองแบบว่ามีกรอบๆกับกรอบเงินเงินอ่ะเออ ก็ไม่สามารถอัพได้ต้องอัพเฉพาะใน แมปนี้ นะ ไอ เนี่ย ไอเลวเอ้ย จำ จำได้ก่อน ใครเล่นครั้งแรกก็ไม่ต้องกลัวว่ากูลืม กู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 เคยลืมมาก่อน กูจำได้ไอสัตว์ ไอห่าแม่ง ครับ เนี่ยครับ คนที่มันนี่แบบเนี้ย โอ้โห ขอใส่เถอะ หนักขนาดนั้น ไม่เป็นไรนะ เออ เยี่ยม โดนป่ะน่ะ ไม่โดนโอเค เชี่ยวโดนนี่แหละ ไม่โดนเยี่ยม เยี่ยมมาตอนนี้เลือดมันเลือดหนึ่งร้อยครับแล้วก็พยายาม ขอใส่เต็มที่เลยเฮียผมไม่ไหวละผมหัวร้อน เออ โอ้หนึ่งทีเอง โอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน mission หรือเปล่า ระดับ S โอเคขอบคุณครับ เย่ นี่ฮะไอไอไอพวกเนี้ยมันต้องให้ตัวละครมันอัพเองนะ แต่มาแล้วก็ไปอัพใส่ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่า เพราะผมแล้ว <laughs> เห็นหลายคนเล่นแล้วอะ เล่นหลายคนแล้ว เดี๋ยวไปรับของด้วยนะ อืม ตอนนี้ก็ว่ายสองสี่สิบนะฮะวันจันทร์ผมหยุดครับวันอังคารผมก็หยุดอีกแล้วเย็ด เอ้ย โอเค ระดับบานบอสว่ากูโซโล่ไม่ได้อะ เดี๋ยวเอามาเช็คก่อน นี่ฮะเราก็จะได้มาฮะ เอากดเลยเราก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ค่อยเก็บไปเถอะ เก็บไป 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 โอเคสองร้อยสี่สามเพชรได้ไง เดี๋ยวผมจะ ไหนวะอยู่ไหน ตัวละครสี่ดาวนี่ นี่ฮะตัวละครสี่ดาว นี่คือการล็อกล็อกนี่หมายถึงว่าข้อหนึ่งเลยมันต้องอัพเป็นห้าดาวหรือไม่ก็ต้องเร็วแปดสิบถึงจะอัพได้
スフィカはかくれんぼの天才なのです。
ซึ่งมันเป็นตัวละครห้าดาว นี่ตัวละครห้าดาวต้องใช้นี่ฮะเป็นการอัพถ้าว่าหาจากไหน ไอ้ด่านที่ผมเล่นนั่นแหละต้องเล่น ด่านสุดท้ายก็คือโลกยากๆสุดเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะฮะ แล้วการอัพอ่ะ นี่ฮะมันจะไม่ใช้ไอ้นั่นนะฮะก็ต้อง ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
やったのです。
แต่ส่วนไอ้ตรงเนี้ย ต้อง ไปหาเหมือนกัน อืม เนี่ยเราแปดสิบ อยู่นะผมก็เร็วหนึ่งร้อยพอว่าอย่างเงี้ยแหละ นะ อยู่นะเนี่ยวะอยู่นะ อยู่นะผมเร็วแปดสิบสี่เอ็ดแต่ว่าผมไม่ได้อัพไงผมอัพแค่เร็วแปดสิบก็พอ นี่ skill slot อัพหมดนี่อัพเป็นห้าดาวโอเค ไม่ต้องถามว่าทำไมตัวละครพูดมาแค่นี้นะ ก็ save save มั่ว save ผิดเองซับทำเองผิดเองเออ <laughs> โอเค เออ ช่างมัน ไปไปเลยดีกว่า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ก็ ฟาร์มกันเยอะๆเยอะๆกันนะ แล้วก็ไปฟาร์ม ตัวละครเราได้มานะฮะ ก็ไปฟาร์มกันด้วยล่ะ อย่าลงรักความเสน่ห์ของเขานะฮะ เดี๋ยวก็เป็นบ้านะฮะ <laughs> ไม่เหมือนบางตัวในนี้หรอกไอ้สัส โอเค เอาไว้เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายไอ้เหี้ยตัวละครกูมีเสียงสิตัวเอง